พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Aster Tatariqus เกมมือถือแนว JRPG กราฟิกค่อนข้างดูดีครับ แต่ว่าเวลาต่อสู้เนี่ย มันจะมาในสไตล์ tactic นะ และตัวละครจะดูเป็นแนวแบบพิกเซลใช่ไหมแต่พอมีการต่อสู้อะครับ มันจะตัดฉากมาแบบเป็น 3D สวยๆเลยครับ สวยงามมาก และเกมนี้มันก็ไม่ได้มีการต่อสู้อย่างเดียวครับ มันจะมีการใช้ชีวิตในรั้วโรงเรียนอัศวินด้วย รวมไปถึงรางวัลไอดอลที่จะฟาร์มทรัพยากรให้เราอัตโนมัตินะครับ แน่นอนว่าสมัยนี้มีแทบทุกเกมเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามาเล่นนะครับ จะมีการดาวน์โหลด patch แล้วก็ให้เลือกตัวละครด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นตัวละครของเราเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีหลายคนหน่อยครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อได้เลยครับ ห้ามเกิน 10 ตัวอักษรครับ เดี๋ยวผมขอข้ามช่วงการสอนไปเลยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมสอนเองกันแล้วกันเนาะ ก็วิธีการเล่นเนี่ยหลักๆ มันจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับ คือให้เราเนี่ยสังเกตที่รูปธงเป็นหลักแล้วเราก็กดแตะไปได้เลยนะครับเขาก็จะเดินไปยังสถานที่หรือว่าคุยกับคนที่เกี่ยวข้องให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่คนละที่หรือว่าคนละห้องกันอ่ะ เราจะต้องกดหลายรอบหน่อยนะ คือมันจะไม่ได้เดินให้แบบข้ามห้องอะไรกันนะมันต้องคอยมากดทีละห้องทีละห้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกเนี่ยสามารถที่จะกดเร่งความเร็วตรงนี้ได้ จะไม่มีคำสั่ง skip นะครับ เร่งความเร็วได้อย่างเดียว ถ้าเกิดว่ามีคำถามให้เลือกตอบก็ตอบมั่วๆไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะตอบข้อแรกไว้ก็ได้ปลอดภัยดี แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ แสดงว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ ด่านนี้เขาต้องการค่าพลัง1,600นะครับ แล้วก็ใช้พลังงาน1คือพลังงานจะเต็มแค่5นะครับ แต่ว่ามัน regen ช้าเหมือนกันนะ อ่ะไม่เป็นไรลุยเลยก็แล้วกัน ก็จะไปต่อสู้ครับ เขาจะให้เราจัดการปาร์ตี้ด้วยนะครับ วิธีการจัดก็คือกดตัวนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ โดยการคลิก แล้วเราก็เลือกคนอื่นได้เลย ถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนคนนะ สมมุติจะเอาคนนี้เข้ามาก็คือคลิก แล้วก็กดตัวนี้แค่นี้เลย นี่คือการเปลี่ยนตัวละครนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะให้ตัวเกมจัดให้ก็มีคำสั่งโอมากาเสะเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะจัดที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดให้ทันที และมันไม่ได้จัดการตัวละครอย่างเดียวนะครับ มันจะมีการสวมใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีหรือว่าป้องกันใช่ไหมครับ แล้วก็มีการ์ดสนับสนุนด้วยนะ เนี่ยพวกนี้ก็คือการ์ดมันจะเพิ่ม status ให้กับเราได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอัปเกรดพวกนี้ไปเยอะๆนะครับ มันจะสามารถเอาพวก passive skill ของมันมาติดตั้งได้ด้วยนะ ก็คือเราเลือกได้เลยว่าจะติดตั้งให้ใครนะครับ ถ้าเกิดว่าคนนั้นสามารถติดตั้งได้นะ เพราะว่าเกมนี้มันมีแยกย่อยหลายสายมากๆนะครับ อย่างเช่นพระเอกเนี่ยก็คือจะเป็นสายดาบใช่ไหม อันนี้ก็ดาบเหมือนกัน แต่ว่าดาบแทงก็คือเป็นดาบโล่อะไรเงี้ย จะถึกหน่อย คนนี้เป็นขวานนะครับ แล้วก็คนนี้เป็นหอก แล้วก็คนนี้เป็นสายสนับสนุนนะครับ ก็คือจะมีค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีพวกทหารม้าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารถือดาบ ถือหอก หรือว่าถือกระทาคอยฮิวก็มีนะ แต่ขี่ม้าเข้าใจใช่ป่ะ แล้วเราก็สามารถจัดการพวกไอเทมได้ด้วยนะครับ คือเกมเนี้ยเวลาต่อสู้เราใช้ไอเทมได้ไง แล้วก็คลิกเลือกเข้ามาเลย แล้วกดตัวเนี้ยมันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าจะเอายาอะไรเข้าไปบ้าง อย่างเช่นไอ้พวกสีเขียวนี้จะเป็นยาเติมเลือดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เมื่อจัดพร้อมเรียบร้อยแล้วก็กด back ด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับหัวผมมันน่าจะบังอยู่เนาะเสร็จแล้วก็ไปต่อสู้ได้เลยครับแค่นั้นแหละ ทีนี้มาดูบรรยากาศการต่อสู้เลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้สาย heal เนี่ยเข้ามาสิงก่อนมันมีคำสั่งสิงใช่ไหมก็คือ duel นั่นเองนะครับจะเดินทางไปกับคนนี้แน่ๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับโอเคเนื่องจากว่าพระเอกผมค่อนข้างอ่อนแอนะครับถ้าเกิดว่าโดนโจมตีเลือดจะเสียเยอะก็เลยเอาตัว heal ตามมาด้วยครับเพราะว่ามันจะมีการ heal ให้ตลอดเวลาแต่ว่ามันจะ heal เบากว่าตอนที่ยืนออกแยกต่างหากนะถ้าเกิดว่ายืนแยกต่างหากมันจะ heal แรงกว่านะครับแต่ว่าต้องเดินตามคอย heal ตลอดเนาะไม่ก็ต้องเอาไว้ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับโอเคอันนี้มาตีเลย เวลาจะตีก็คือคลิกที่ศัตรูได้เลยนะครับแล้วก็คลิกย้ำเข้าไปได้อีกทีหนึ่งเลยหรือว่ากดตัวนี้ก็ได้ครับเป็นการ confirm หรือกดตัวนี้ก็ได้ครับเป็นการเลือกที่จะใช้ skill นั่นเองนะครับแต่ว่า skill ของเกมเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นอย่างเช่นท่านี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวในการเล่นรอบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเก็บไว้เอาไว้ไปสู้กับบอสหรือเงี้ยเราค่อยกดก็ได้นะครับ โอเคตีไม่ค่อยเข้าเลยครับเนื่องจากคนนี้เป็นสายแท้งไงอาจจะตีไม่แรงครับแต่ว่าถึกมาก โอเคเมื่อเราเดินครบทุกคนแล้วนะครับก็จะมีการเปลี่ยน turn นั่นแหละแล้วเกมเนี้ยมันจะมีการเคาน์เตอร์ตลอดนะครับก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะเนี่ยจะมีการโจมตีสวนคืนแน่นอนนะครับและอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็นเมื่อกี้คือถ้าเกิดตัวละครมันยืนใกล้กันนะเราจะเห็นอยู่ในฉากต่อสู้ด้วยพูดง่ายๆคือเขาสามารถสนับสนุนกันได้ด้วยนะครับ โอ้โหไอ้พวกนี้เป็นนักเวทนี่หว่าไม่เป็นไรครับคนนี้เป็นสายแท้งครับโคตรถึก ถ้าเกิดใครไม่มีแนะนำให้หาครับอาเธอร์นี่ถึกมาก โอเคพระเอกของผมก็โดนไปอย่างแรงครับแต่ก็อย่างที่บอกครับมีตัวฮิวติดสอยห้อยตามไว้ก็จะมีการฮิวตลอดนั่นแหละครับ
倒れるわけにはいかない。
โอเคคราวนี้ผมก็ต้องจัดการพวกนักเวทก่อนใช่ไหมซึ่งอันนี้ผมตีทีเดียวตายหมดเลยอะสบายสบายเลยครับ โอ้โหกระซวกทีเดียวแตกเลยก็ไม่แปลกครับนักเวท เจอตีระยะประชิดก็หงายแข็งหมดเลยครับผมโอเคอะตัวนี้ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับผม เสร็จแล้วก็โยกไปด้านซ้ายบนใช่ไหมคือถ้าเกิดเราจะเลือกตัวละครตัวอื่นอ่ะจริงๆเรากดที่รูปของเขาเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราจะไปเลื่อนหาบางทีมันอาจจะเสียเวลาอะไรงี้ไงเดี๋ยวผมจะลองใช้อีกคนหนึ่งดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกคนไหนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนตัวเราต้องกดกากบาทออกไปก่อนนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่เปลี่ยนให้สักทีนะครับโอเคจะเห็นว่าโจมตีกันไม่ค่อยเข้าเลยงั้นเดี๋ยวผมใช้วิธีสิงร่างไปเลยละกันนี้สิงร่างเข้าไปเลย ช่วยกันโจมตีครับโอเคไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่าครับอ้าวตีไป โบะเข้าให้ กันแทงสวนโอเค จะเห็นว่าแยกกันตีน่าจะดีกว่าแต่เนี่ย <laughs> แยกกันตีน่าจะดีกว่าครับพอรวมร่างแล้วตีทำให้พลังโจมตีของคนที่2มันลดน้อยลงไงแต่มันก็จะช่วยสนับสนุนกันตลอดก็เหมือนสายฮิวนั่นแหละครับ แต่พอรวมร่างไปแล้วอ่ะเวลาเราจะแยกร่างอ่ะมันจะเสียไปเลย1 turn ทันทีนะครับของทั้ง2ตัวละครนะครับก็อันนี้จะต้องคิดหน้าคิดหลังนิดนึงนะครับก่อนที่จะทำการรวมร่างแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเดินผิดพลาดแบบนี้นะครับเราสามารถย้อนเวลาได้นะครับ วิธีการย้อนเวลาคือท่านผู้ชมต้องไม่เลือกตัวละครตัวไหนอยู่เลยครับแล้วมันจะมีปุ่มอยู่ด้านล่าง3ปุ่มเห็นป่ะปุ่มนี้จะเป็นการใช้ item ที่เราเอามาอันนี้คือจะเป็นการย้อนเวลาและเราเลือกได้เลยว่าเราจะย้อนไปที่ turn ไหนนะครับซึ่งเวลาย้อนเนี่ยจะย้อนได้แค่ด่านละ3ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ก็คือข้าม turn ก็คือพูดง่ายๆไม่เล่นอะไรแล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับโอเคก็อันนี้คือพื้นฐานการเล่นนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ไหวพริบนะครับอยู่ที่กลิ่นของท่านผู้ชมแล้วล่ะว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้อย่างไรนะฮะอ๋อแล้วก็เกมนี้มันมี auto ใช่ป่ะมีคูณ2นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันเมื่อกี้อาจจะลืมพูด มันจะอยู่บริเวณด้านขวาบนโซนนี้หมดเลยนะครับนี่เห็นไหม คือจะมีคูณ2นะครับมี auto มีเปลี่ยนมุมกล้องเลยนะคือบางทีแบบเรายืนซ้อนกันเกินไปอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นมุมสูงแบบบนหัวเราเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยส่วนอีกอันนึงตรงนี้นะครับก็คือเอาไว้เปิดช่องที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในสีแดงก็คือเราจะโดนศัตรูโจมตีแน่นอนครับ อีกคำสั่งหนึ่งที่ลืมพูดไปคือการเปลี่ยนอาวุธนั่นเองครับคือแต่ละตัวละครเนี่ยบางตัวนะเขาอาจจะถนัดอาวุธ2ชนิดอะมันสามารถเปลี่ยนในการต่อสู้ได้เลยครับ เอานี้มาลองสู้กับบอสดูนะครับซึ่งผมจะบอกว่าบอสที่เป็นมนุษย์เนี่ยเวลาเขาเลือดหมดเขายังไม่ตายทันทีนะเขาจะเด้งเลือดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะผมเคยเจอแบบว่าเฮ้ยเลือดเราเหลือ30อะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าเราตีบอสตัวนี้ตายแน่นอนไปตีปุ๊บเลือดมันหมดมันสวนแล้วตายเลย <laughs> นี่ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับก็อย่างที่เห็นอ่ะผมเก่งกว่าศัตรูมากผมแทบไม่ต้องใช้ skill เลยผมตีธรรมดามันก็ตายหมดแล้วนะครับส่วน skill ก็แอนิเมชันอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละทำได้ค่อนข้างสวยงามเอาเรื่องเลยนะครับ อ้าวแล้วด่านนี้ก็จบแค่นี้เลยเพราะว่าจัดการบอสได้แล้วนะครับน่าเสียดายครับจริงๆน่าจะฆ่าศัตรูให้หมดก่อนแล้วเกมเนี้ยถ้าเกิดเราเอาตัวละครไปสู้ด้วยกันบ่อยๆอ่ะมันจะมีการเพิ่มค่าระดับความสนิทด้วยนะเวลาที่มีการสนับสนุนช่วยเหลือกันอ่ะมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ ส่วนวันที่ไม่มีเนื้อเรื่องนะครับเขาจะไม่มีรูปธงบอกอยู่นะครับเราก็กดที่บริเวณแผนที่ก็ได้นะครับเขาจะมีกิจกรรมให้เราทำครับก็มีหลายรูปแบบเลยเช่นการไปฝึกพวกฝีมือต่างๆนะครับมีทั้งแบบออกกำลังกายนะฮะมีทั้งแบบว่าเย็บปักถักร้อยศิลปะนะครับหรือว่าการค้าขายอะไรเงี้ยถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการทำท่านผู้ชมก็คลิกที่แสงสว่างได้เลยนะครับแล้วกดตัวเนี้ยมันจะวาร์ปไปได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีบอกเลยนะว่าเราไปทำอะไรแล้วจะได้อะไรนะครับอย่างเช่นนี้คือเราจะได้ status เพิ่มเติมอันนี้จะเกี่ยวข้องกับอุปนิสัยของเรานั่นเองนะครับแต่ผมยังไม่มีข้อมูลมากพอนะครับว่าแต้มไหนเยอะๆแล้วมันจะส่งผลกับอะไรกันแน่เพราะว่าเลเวลไอ้พวกนี้มันขึ้นยากมากครับ ส่วน quest อีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นรูปหัวใจสีชมพูอันนี้ก็คือไปทำแล้วเราก็จะได้รับหัวใจของสาวๆเพิ่มเติมนั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ชายก็มีนะนี่เห็นไหมนั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีเขียวส่วนใหญ่จะเป็นการต่อสู้บางอันก็จะเป็นให้ไปหาของหรือว่าให้เราไปสถานที่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับส่วนอันสุดท้ายก็เป็นการต่อสู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการต่อสู้อันนี้เนี่ยมันจะมีการ fix ไว้ว่าต้องใช้ตัวละครตัวไหนงั้นเดี๋ยววันนี้ผมมาที่นี่ให้ดูก่อนกันแล้วกันนะครับเวลาจะ warp ก็คือคลิกเสร็จปั๊บเหมือนเดิมครับดูว่ามันมีแสงสว่างตรงไหนแล้วก็คลิกแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเดินทางไปกับใครนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเลือกคนไหนไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งคนนั้นลงไปต่อสู้ด้วยนะครับแล้วในแต่ละวันเนี่ยมันจะลงได้แค่ครั้งเดียวถูกป่ะอันนี้ผมก็ไต่มาแล้ว4ชั้นนะครับนี่มาดูชั้นที่5บ้างนะครับว่าจะไหวไหม ซึ่งชั้นที่5เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้พลัง 1,400 ตี้ผมพลัง 2,450 ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็อย่าลืมนะครับเขาแจ้งเตือนต้องเอาคนนี้ลงไปนะครับ และก็จะเป็นชุดอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดตามที่เราเห็นนะครับ ก็คือเกมเนี้ยหนึ่งคนมันมีหลายชุดใช่ไหมขอแค่มีคนนั้นลงก็เพียงพอแล้ว ถ้าเกิดว่าจะไปสู้ก็คือแค่กดตัวนี้เท่านั้นเองครับ ก็จะมีการต่อสู้เกิดขึ้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ห้องนี้แสดงว่าอันนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายของแต่ละวันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะไปทำอะไรนะครับ อย่างเช่นนี้คือข้ามไปเลยไม่ทำอะไรเลย อันนี้ไม่แนะนำนะครับ หรือไม่ก็นี่ครับไปทำงานที่บาร์ อันนี้มันแล้วแต่วันนะ มันจะสุ่มมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนให้คุยอ่ะก็คุยไปก่อนนะครับ เอาข้อมูล งั้นวันนี้ก็จบลงด้วยการไปทำงานที่บาร์กันแล้วกันนะครับ และถ้าเกิดจะไปทำงานอะไรเนี่ยต้องกด confirm อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือกดตัวแรกนี่แหละครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะออกไปทำอย่างอื่นนะครับ ให้หาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปบ้านอ่ะ เรากดตัวเนี้ยมันจะกลับไปที่หน้าล็อบบี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องของระบบอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็อันต่อไปอันนี้คือระบบ Idle นั่นเองครับ เกมมันจะมีการฟาร์มทรัพยากรให้เราอัตโนมัตินะครับ จะเป็นพวกของอัปเกรดอะอัปเกรดเลเวล อัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆ อะไรอย่างนี้ เวลาจะรับก็คือกดตัวนี้นะ แล้วกดตัวนี้แหละ แค่นี้แหละก็จะเป็นการรับแล้ว แล้วก็มันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ คือท่านผู้ชมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีจุดแดงๆแสดงว่าเรามีของมากพอแล้วก็ไปอัปเกรดได้ ซึ่งของพวกนี้มันได้จากการทำภารกิจนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ดูแล้วกันว่ารับตรงไหน แล้วก็ในนี้เนี่ยเราสามารถจัดทีมได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายเห็นป่ะ เวลาจะจัดก็คือกดตัวนี้ได้เลย แล้วเราก็เลือกได้เลยจะเอาใครเข้ามาอยู่ในนี้บ้าง ซึ่งเวลาที่เราเอาลงมาสู้เนี่ย มันจะได้รับรางวัล EXP ด้วยนะ เวลาที่เราเก็บรางวัล Idle อะแล้วมันก็เลือกได้ด้วยนะครับว่าเราจะไปจู่โจมที่ไหน ซึ่งเกมเนี้ยมันจะแบ่งตามธาตุไง นั่นแหละก็อย่างตัวละครที่ผมเล่นเนี่ยคือผมจะเล่นธาตุแสงเป็นหลัก ผมก็เลยลงหาของธาตุแสงเป็นหลักเท่านั้นเอง และจะเห็นว่ามันมีเลเวลด้วยใช่ป่ะ นั่นแหละคือผมจะบอกว่าเราสามารถที่จะไปสู้กับบอสได้ด้วยด้านขวาล่างตรงนี้ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะไปสู้ธาตุไหนนะครับ แล้วการสู้ก็ง่ายมากเลยแค่คลิกตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกทีมเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนใครก็คือไปคลิกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกช่องได้ด้วย ก็คลิกคลิกคลิกมั่วซั่วกันได้เลยตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่า คือมันมีระยะประชิด 4 ตัวไง มันจะไม่คุ้มเพราะว่ามันต้องหาตัวยิงไกลมาสักตัวหนึ่ง แต่ช่างมันก็แล้วกันไปเปลี่ยนกันเองเนาะ แล้วเวลาจะสู้ก็คือกด start ได้เลย แล้วก็เร่งความเร็ว 4 เท่าไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรครับ ตรงเนี้ยเราไม่สามารถบังคับเองได้ ตัวละครจะสู้เองอะไรเองหมด และทีนี้พอเลเวลของเราสูงขึ้นนะครับ มันไม่ได้มีแค่ปาร์ตี้เดียวนะ ท่านผู้ชมคลิกดูด้านบนได้นะครับ เนี่ยๆเห็นไหม ตอนนี้ผมมี 2 ปาร์ตี้นะครับ อีกปาร์ตี้หนึ่งเนี่ยก็คือจะลงฟาร์มไว้ที่dungeon ไฟนะครับ แล้วก็ช่วงแรกที่มาเล่นอ่ะมันจะลงได้แค่ 3 ตัวนะครับ ถ้าอยากจะลงเพิ่ม เราจะทำการปลดล็อกได้โดยการใช้เพชรนะครับ อันนี้คือเพชรฟรีที่เราได้จากการเล่นนะครับ แล้วก็อันนี้คือเพชรเติมเงินนะครับ ก็ชั่งใจกันเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้เปิดกระชับพอง ส่วนการเร่งความเร็วก็มีนะด้านซ้ายล่างตรงนี้เห็นไหมครับคลิกได้เลยครับมันจะมีตั๋วมาให้อ่ะแล้วก็กดที่ตั๋วเลยก็ได้ครับมันก็จะ warp เวลาให้เราเลยทันทีนะครับส่วนการต่อสู้อื่นๆจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ข้างๆกับระบบ Idle นั่นแหละครับโดยตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 อันนะครับอันนี้คือจะเป็น Scenario Quest นะครับก็คือจะเป็น quest ที่เกี่ยวกับชุดว่ายน้ำของน้องคนนี้นั่นแหละนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะทำ quest คือกดตัวนี้ได้เลย วิธีการทำ quest เนี่ยมันจะง่ายกว่าเนื้อเรื่องหลัก เพราะว่ามันจะไม่ต้องไปเลือกอะไรมากครับมันมีแค่คุยกับต่อสู้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผ่าน quest อะไรแล้วเนี่ยก็มารับรางวัลได้ที่ตรงนี้ด้วยนะ และมันยังมี free battle ด้วยเผื่อบางทีท่านผู้ชมไม่ว่างไงแต่ว่าพลังงานมันเต็มอ่ะเสียดายก็อาจจะเอาพลังงานมาลงอะไรพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าด่านพวกนี้มันจะค่อนข้างง่ายครับและมันยังได้พวกแต้มกิจกรรมต่างๆ ได้ไอเทมรวมไปถึงพวกได้เพชรด้วยเนาะคือเวลาเราผ่านครั้งแรกอ่ะผ่านแบบ 3 ดาวจะได้เพชรนะครับซึ่งวิธีการผ่าน 3 ดาวง่ายมากเลยก็คือ ห้ามมีคนตายโดยหลักๆ แล้วแค่นั้นเลยครับห้ามมีคนตายห้ามใช้ไอเทมหรือว่าห้ามจบช้าเกินไป เช่นเขาบอกว่า 10 turn อะไรเงี้ยก็คือต้องจบให้ได้ตามนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นราวๆนี้นะไม่ค่อยเจออย่างอื่นเลยครับ ส่วน Special Battle เนี่ยไม่รู้ว่ามันยังไม่เปิดหรือว่าเนื้อเรื่องผมยังเล่นไม่ถึงก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าถ้าเปิดก็เข้าไปร่วมด้วยกันละกัน ส่วนแต้มกิจกรรมที่ได้มาก็คือมาแลกที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันสามารถแลกการ์ดระดับ SSR ได้ด้วยนะ ผมแลกไปแล้วอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอจะแลกอันที่ 2 3 4เนี่ยมันใช้แต้มมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็แล้วแต่ละกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีอาวุธด้วยเหรอ เออ เอาเลยละกันครับ อาวุธระดับ SR แลกไว้เลยละกัน เป็นหอกด้วย ก็คือให้น้องคนนี้นั่นแหละ ไอคนที่เป็นกิจกรรมอยู่คนนี้นี่แหละ ใช้หอกเหมือนกัน ส่วนอันต่อมาเป็น free quest นะครับ อันนี้คือเวลาที่ท่านผู้ชมผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยนั่นแหละมันสามารถลงซ้ำได้นะครับ ก็เลือก dungeon ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็น Event Quest นะครับ อันนี้คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนกันนั่นเองครับ ซึ่งจะมีบอกไว้ชัดเจนเลยว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันจะหมดเขตเมื่อไหร่นะครับ ก็พยายามไปลงให้หมดกันละกัน อย่างเช่นอันนี้คือมันเป็นฉลองเปิดตัวไง มันจะมีพลังงานให้เราลงวันละครั้งได้ของได้เพชรอะไรอย่างนี้ ส่วนพวกนี้คือเอาไว้ฟาร์มหาพวกไอเทมอัปเกรดตัวละครอ่ะ มันจะมีโลโก้บอกอยู่แล้วใช่ป่ะที่หน้า dungeon เลยว่าลงอันไหนแล้วจะได้รับของอัปเกรดธาตุอะไรครับ แล้วก็ด่านไหนที่เราผ่านไปแล้วครับ มันจะมีคำสั่ง skip ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องดูแอนิเมชันไม่ต้องสู้เองนะครับ กดปุ๊บเสร็จปั๊บ แต่ว่ามันไม่ได้ skip ได้ทุกด่านนะครับ ไอ้พวกด่านฟาร์มทรัพยากรอะไรเงี้ยถึงจะ skip ได้ ส่วนอีกอันนึงนะครับจะได้ตั๋วเปิดกระชับปอง limited ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้แนะนำว่างเมื่อไหร่ลงให้หมดครับ ส่วนถ้าเกิดใครขยันเล่นมากๆจนพลังงานหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงแรกเขาแจกมาเยอะมากครับ กดตัวบวกไปเลยก็ได้นะครับ และตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือกว่าจะเติมกี่อันนะครับ ถ้าด้านซ้ายนี่คือใช้ไอเทมนะครับ อันนี้คือผมมี 19 อันที่เหลือ ส่วนด้านขวามันจะเป็นเพชรอ่ะ เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า มาใช้ฝั่งซ้ายดีกว่าเนาะ ส่วนต่อมาก็ขอพูดถึงกาชาปองนะครับ แต่ว่าให้ไปรับรางวัลกันก่อนเนาะ ก็รับได้ที่ด้านขวาตรงนี้เลยครับ ทั้งกล่องจดหมาย quest ประจำวันทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งไอ้พวก quest ประจำวันเนี่ยมันจะมี 3 แท็บใช่ป่ะ ถ้าเป็นแท็บแรกสุดเนี่ย อันนี้คือถ้าเกิดท่านผู้ชมกดรับไม่ได้ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าถ้าเกิดพลังงานเราเต็มอ่ะมันจะไม่กดรับให้นะครับ เพราะนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกัน รับได้แค่ไหนก็รับแค่นั้นไป และด้านซ้ายยังมี quest ประจำสัปดาห์แล้วก็จะเป็นพวกภารกิจหลัก ซึ่งภารกิจหลักนี่แหละจะแจกเพชรแล้วก็ไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดรางวัลไอดอลจำได้ไหมนั่นแหละตรงนี้แหละครับมันจะแจกค่อนข้างเยอะเลย และยังแจกรางวัลเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครพระเอกด้วยนะครับคือพระเอกมันเปิดกระชับปองหาไม่ได้ไง ก็คือจะอัปเกรดก็คือต้องขยันเล่นน่ะส่วนอีกอันนึงด้านซ้ายบนนะครับจะเป็นรางวัลบิงโกนะครับอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับยกเว้น 2-3 อย่างนะครับที่ต้องพิจารณาไว้คืออันนี้มันคือการไปสู้กับบอสที่มันแจกรางวัลไอดอลเราจำได้ไหมนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราสู้กับมันเยอะๆเลเวลรวมถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นการปลดล็อกความสามารถให้ตัวละครเดี๋ยวค่อยพาไปดูส่วนอันเนี้ยต้องเล่นเนื้อเรื่องให้ถึงวันเวลาตามที่กำหนดอันนี้คือวันเวลาในเกมนะครับก็คือเดือน6วันที่24นะครับไม่ใช่วันจริงๆนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะก็แค่แบบว่าให้ไปอัปเกรดให้ไปเก็บเลเวลจนเลเวลถึงนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เป็นต้น ส่วนกาชาปองจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปหน้าแมวนะครับในปัจจุบันนะครับมีตู้โคตรเยอะเลยครับเยอะกว่าตอนเกมเปิดอีกนะครับคือตอนนี้เขาฉลองครบยอดดาวน์โหลด1ล้านดาวน์โหลดนะครับก็จะมีการแจกฟรีนะครับ10ใบเปิดเลยก็แล้วกันครับมาดูดิได้อะไรถ้าเห็นเป็นสีทองแบบนี้แสดงว่ามีของดีนะครับแต่ว่าจะได้5ดาวหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะเพราะว่ามันจะมีทั้ง4ดาวกับ5ดาวโอ้โหถ้าดาบเป็นสีฟ้าแบบนี้อาจจะไม่ได้5ดาวด้วยซ้ำ ที่เป็นสีทองครับพวกเนี้ยจะเป็น4ดาวถ้าเป็นสีขาวเงินเงินแบบเนี้ยก็คือ3ดาวแล้วมันก็จะมีสีแบบรุ้งด้วยนะแต่ว่ามันจะดูคล้ายสีขาวตรงนี้มากเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเลยกันละกันซึ่งผมจะบอกว่าบางทีมันอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ โอเคอันนี้3ดาวเนาะ อันนี้ก็3ดาว3ดาวข้ามไวๆแล้วกันถ้าเกิดใครอยากจะ skip ก็คือด้านขวาล่างได้เลยครับ นี่คือผมรอลุ้นไงเผื่อมันจะเปลี่ยนสีดูสีทอง โอเค4ดาวครับผม ถ้าเกิดยังไม่มีก็จะมีการ unlock แบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ คนเดิมจ้ะ คนนี้น่ารักดีครับชุดสวย ไม่เปลี่ยนสีให้ผมหน่อยหรอนี่ไงเห็นไหมมันมีการเปลี่ยนสีด้วยการเป็นสีรุ้งนะครับซึ่งมันมีความละม้ายคล้ายกับสีขาวหรือว่าสีเงินมากๆเลยเนาะ
この天狼なる盾でお前を必ず守ってみせる。
โอเคครับคนที่ผมได้มาคือกาลฮัตนะครับ5ดาวครับส่วนคนสุดท้ายก็ได้น้องหัวชมพูมานะครับถ้าเกิดเป็น5ดาวดีเหมือนกันนะเป็นสายฮิวที่ดีมากๆนะครับก็ตามสภาพครับ reroll ไม่ได้นะครับอันนี้ ส่วนตู้ต่อมาเนี่ยจะเป็นตู้กิจกรรมชุดว่ายน้ำนะครับก็ผมเนี่ยเปิดตู้นี้เปิดรอบเดียวแล้วได้เลยครับค่อนข้างโชคดีมากแล้วมันไม่ได้มีแค่การเปิดแบบใช้เพชรอย่างเดียวมันมีตั๋วด้วยซึ่งเราสามารถเช็คได้ที่ด้านบนนะครับแล้วตั๋วพวกนี้หามาได้ยังไงก็ได้จากกิจกรรมของน้องเขานั่นแหละไปลงเยอะๆมันจะได้ตั๋วของน้องเขาด้วยงั้นเดี๋ยวผมเปิดตู้นี้ไปเลยก็แล้วกันครับเอาอีกครับเอาอีกเปิดได้อีก2รอบก็จัดไป skip เลยแล้วกันนะครับโอ้โหเห็นสีฟ้าแบบนี้ skip ไปเลยครับมีโอกาสที่จะเกลือสูงมากครับ ดูดิเห็นไหมขาวล้วนครับ skip ไป มีเปลี่ยนไหม ไม่รู้ว่ามีเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ไม่มีเลยครับ3ดาวล้วนครับ อย่างเค็มครับผมอ่ะเปิดต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้เป็นสีทอง ก็ไปรอลุ้นอีกทีว่าจะมีสีรุ้งไหม skip ไปเลยเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันมีสีรุ้งอ่ะมันจะไม่ skip ไง โอเค ดูจากทรงแล้ว โอเคครับผมไม่มีสีรุ้งนะครับ แต่ว่าได้สีทองมาใบหนึ่งเนาะ แต่ว่าพอเราเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะมีแต้มอยู่ด้านขวาบนเห็นป่ะ เรากดที่แต้มได้นะครับ แล้วกดที่ตัวเนี้ยเพื่อไปร้านค้าแลกเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้การันตีเนี่ยต้องเปิด 200 ใบนะครับ ก็คือจะได้ 200 แต้มก็คือเอามาแลกน้องคนนี้ได้เลย ส่วนตู้ต่อมาก็จะเป็นการ์ดสนับสนุนนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ก็ลองเปิดดูแล้วกันเนาะ ส่วนอันนี้คือต้องคนเติมเงินครับ ใช้เพชรแดงนะครับ อันนี้คือจะเติมแบบค่อยๆไล่ๆไปทีละ step แล้วก็จะการันตีได้ 5 ดาวแน่นอนที่ step สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ก็ดูหน้าตู้ไปหลักแล้วกัน ส่วนตู้ต่อมาก็มีโอกาสที่จะได้น้องคนนี้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตู้ต่อมาก็ได้คนนี้เนาะอาร์เธอร์ผมใช้อยู่ดีมากด้วย แล้วก็อันนี้นะครับเป็นการ์ดสนับสนุนนั่นเองนะครับ คือเราดูตรงนี้ได้นะ ตรงนี้มันจะบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นการ์ดสนับสนุนนะครับ ส่วนตู้นี้ต้องเติมเงินครับ ก็จะใช้เพชรแดงเนาะ การันตี 5 ดาวแน่นอน อันนี้ก็เหมือนกัน การันตี UR แน่นอน ใช้เพชรแดงนะครับ ส่วนนั้นต่อมาเป็นตั๋วที่เกมแจกมาให้ฟรีๆครับ ตอนผมเข้ามาเล่นครั้งแรกก็ได้ 1 อันแล้วนะ และเนี่ยได้จากกิจกรรมอีก 1 อันครับ ก็ลองเปิดดูเลยก็แล้วกันครับ ซึ่งผมได้ตัวละครระดับ 5 ดาวจากในการเปิดตู้นี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่เห็นสีทองมาเยอะก็ใจชื้นขึ้นแล้วครับ ดูสิ นี่ไงได้ 5 ดาวนะครับ ที่เขาไม่แนะนำตัวเพราะว่าผมมีแล้วได้ 5 ดาวจริงด้วยนะครับ แล้วก็ได้ 4 ดาวมาอีก 2 คนนะครับ แล้วพอตั๋วเราหมดอ่ะตู้มันจะหายไปเลยนะครับ ก็คือเปิดไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรอมีตั๋วใหม่เนาะแล้วก็ตู้สุดท้ายเนี่ยคือท่านผู้ชมต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วมันจะปลดล็อกให้เราเปิดหาชุดพิเศษของคนที่อยู่หน้าตู้ได้นะครับ ไม่ได้การันตีนะสุ่มนะฮะและก็มันจะเปิดได้ฟรีวันละครั้งก็อย่าลืมมาเปิดกันละกัน ของฟรีก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากครับ ส่วนใหญ่มันก็จะได้ 3 ดาวนั่นแหละ พอเราเปิดฟรีไปแล้วนะครับ เขาจะให้เราใช้เพชรแดงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามีตั๋วนะครับ กดตัวนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตั๋วเปิดได้ พอเปิดได้แล้วก็ไปอัปเกรดตัวละครกันครับ คลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีสรุปขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ก็เลือกอันที่2นะครับ เป็นการอัปเกรดพวกการ์ดที่ลงไปต่อสู้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดน้องคนนี้ดีกว่า เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เวลาอัปเกรดก็คลิกเมนูที่ 2 ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โยกมาดูด้านซ้ายนะครับ มันจะมี 4 อันนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการปลด limiter ก็พูดง่ายๆต้องไปเปิดกระชับปองซ้ำมาก่อนนะครับ ถึงจะปลดได้นะครับ แล้วก็อันที่ 2 เป็นการ level up ครับ จะใช้หินหน้าตาสีฟ้าแบบนี้ ก็ได้รับจากรางวัลไอดอลนั่นแหละ เดี๋ยวน้องคนนี้ตีบวกไปเวล 20 เลยละกัน จัดให้ เพราะเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ด้วย ส่วน 2 อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะ เพราะว่าคือเราต้องเลเวลตันก่อนนะ แล้วมันจะให้เราเลือกจุติได้โดยเลือก status ว่าอยากจะได้ status ไหนสูงที่สุด ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเนี่ยว่าเอ้ยเราจะเพิ่มอะไรดีนะ ดูตรงนี้ก็ได้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นค่า status พื้นฐานของตัวละคร จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยพละกำลังจะสูงที่สุด ถ้าเกิดเราขี้เกียจคิดมากเราอาจจะเอาอันนี้ก็ได้ แต่บางทีเราอาจจะไปเอาอย่างอื่นไง เช่นความเร็วเวทมนต์ป้องกันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรา พอเราอัปเกรดตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราจะได้รับไอเทมเพิ่มเติมเลยนะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า Style Master นะครับ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ประจำตัวละครตัวนี้นี่แหละ แล้วก็ถ้าเกิดเราย้อนออกมาด้านนอกนะครับ มันจะมีแท็บ Style Master อยู่ตรงเนี้ยก็คือเอาไว้จัดการพวกของที่เราได้มาจากตัวละครนั่นแหละ ซึ่งแต่ละตัวละครมันก็จะมี Style Master ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ส่วนต่อมาคือ skill board นะครับ อันนี้คือเอาไว้อัปเกรดพวก status ต่างๆ นั่นเองนะครับ ดูรูปก็ได้ครับ มันสื่ออยู่แล้วเนาะว่าบวกเกี่ยวกับอะไร เช่น พลังโจมตีบวกเลือดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็บวกเกี่ยวกับ skill นะครับ แต่แนะนำว่าใครอ่านไม่ออกเปิด Google Translate ก็ดีนะ นั่นแหละ แล้วทีนี้เวลาอัพเนี่ยไม่ต้องอัพทั้งบอร์ดก็ได้นะ คือเวลาอัพเนี่ยมันจะมีสายให้เลือกด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราดูตรงนี้จะเห็นไหม เออ มันจะมีสายแยกซ้ายขวาด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่าอัพอะไรได้ก็เอาอัพไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ส่วนนั้นต่อมาเป็น skill นะครับ คือมันอัพตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องไปอัพผ่านทาง skill board ก็คือ skill ที่มันอยู่ตรงกลางตรงนี้นี่แหละ ทุกช่องเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการบวก level skill นั่นเองครับ สำหรับการอัปเกรดอาวุธก็ให้กลับมาที่เดิมนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้ดูด้านซ้ายนะครับ อาวุธเนี่ยจะอยู่เมนูที่ 3 นะครับ วิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆนะครับ ดูด้านขวา มันจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่นี้ ซึ่งการอัปเกรดมีแค่ 2 อย่างครับ อันแรกคือปลด limiter ต้องมีอุปกรณ์ซ้ำก่อนเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับคือการ level up ใช้หินสีแดงที่เราได้รับจากรางวัลไอดอลนั่นแหละ และมันยังมีการอัปเกรดอย่างอื่นอีกนะ แต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการปลด limiter จนดาวมันตันก่อน มันถึงจะอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับ ส่วน skill ของอาวุธส่วนใหญ่จะเป็น passive skill นะครับ บวกความสามารถโดยตรงครับ ส่วนการอัปเกรดโล่นะครับก็จะอยู่ข้างๆกับอาวุธนั่นแหละ คือหลักการในการอัปเกรดเหมือนกันเลย รวมไปถึงการสนับสนุนด้วยนะ คือจะมีหลักการในการอัปเกรดเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็คือจะมีการปลด limiter แล้วก็การ level up ครับ ส่วนพวกอาวุธเราก็ซื้อได้นะครับ มันจะมีอยู่ด้านซ้ายบน Story Shop อ่ะ อันนี้คือเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ มันจะมีของมาขายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้ว
姿でじっと見つめられると、
ส่วนระบบเพื่อนกับกิลเนี่ยผมไม่เห็นเพื่อนนะแต่กิลเห็นนะเนี่ยระบบกิลมีนะครับ
さすがに恥ずかしいわ。
แต่ว่าผมยังไม่เห็นว่ามันมีคอนเทนต์อะไรเลยอ่ะมันมีเหรียญให้เราเอาไปแลกเปลี่ยน แต่เราดันหาเหรียญไม่ได้ในตอนนี้ เพราะมันไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับถ้าเกิดเรากดตรงนี้ดูนะ ก็จะเห็นว่ามันต้องใช้แต้มในการบริจาค แต่เราก็ไม่มีแต้มมาบริจาคไงพอเข้าใจไหมหรือว่าผมหาไม่เจอวะ ส่วน option ของเกมนี้จะอยู่ด้านซ้ายบนเลยครับ ก็คือเป็นรูปฟันเฟืองและเขียนว่า option นั่นแหละนะครับ เอาที่สำคัญสำคัญนะครับ คือตรงนี้มันคือการตั้งค่าเสียงและก็กราฟิกนั่นเองนะครับ อันนี้คือสูงเนาะ อันนี้ก็ FPS ปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนการ save ID จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่เสร็จแล้วกดตัวนี้ แล้วก็กดตัวนี้ มันจะให้เราใส่ password นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำครับว่าให้มันมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขแบบเนี้ย เออ แล้วก็8ถึง12 ตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วก็กดตัวนี้เข้าไปได้เลย ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จดไว้นะครับ จดไว้ 2 อย่างนะ อันแรกก็คืออันนี้ก็คือเป็น ID นะครับ ส่วนที่เรากรอกเมื่อกี้ก็คือ password นั่นเองครับจำ2อันนี้ไว้ ส่วนการโหลด ID นะครับท่านผู้ชมก็ย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งก่อนเนาะแล้วอย่าเพิ่งเข้าไปในเกมนะครับให้ดูด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีปุ่มเล็กๆอยู่บริเวณหัวผมนั่นแหละคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้กดตัวนี้ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ใส่ ID กับ Password เข้าไปที่ผมให้จดไว้ทั้ง 2 อันนั่นแหละเนาะหลังจากกรอกครบเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กถูกแค่นี้แหละมันก็จะมีการดาวน์โหลดข้อมูลให้กับเราแล้วครับ ส่วนการ Reset ID ท่านผู้ชมจะต้องมาที่หน้าจอแรกสุดก่อนนะครับแล้วก็คลิกที่บริเวณด้านขวาบนที่เป็นขีด3ขีดเนาะแล้วก็กดตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดตัวนี้นะครับแล้วก็กดด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับข้อมูลถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอท่านผู้ชมเข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะสามารถ skip ได้นะครับก็คืออะไรที่เราเคยเล่นมาตอนแรกๆนานๆเนี่ยมันจะถูก skip ให้สั้นลงครับ